สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพี่น้อง กินบักม่วง อันนี้บักม่วง บักม่วงน้อยบ้านเฮา บักม่วงใบโบก กับแจ่ว แจ่วหวาน แจ่วใส่หอมแดง โอ้ย ตอนหนึ่งมันตกไปนี่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย กินบักม่วง มา คำแรกแหกหมาน แซ่บๆ ผู้ใดเคยกินก็สิรู้จักอยู่ดอกว่ามันส้มส่ำใด บักม่วงใบโบกเฮาแหมพี่น้อง หอมหอม คนแห่งตาหน่อยบ่เห็นตาเลยมัน มา หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง แต่บ่ทันเข้าแก่นนี่ สดๆ จากต้น มาแต่นาพี่น้อง เออ คัก เอามาเป็นปุ่มเป็นพวงก็มีพี่น้อง ดกดก ต้นอยู่นะ น้อยๆ บ่ส้มแฮง หน่วยใดใหญ่ๆ ส้มแฮง คักพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายางเพิ่นแฮงๆ เด้บักม่วง คือกันกับม่วงป่าพี่น้อง ยางสูสีกัน เขียวๆ ช่วงเบิ่งหนึ่งวังลมๆ โลนหน่อยๆ มันทำบ่ทันได้พอกินพี่น้อง โลนถิ่มเบิด ส้มนู่นนี่ จักหน่อยก็ว่าหาเก็บบักม่วงบัดนี้ อย่างจัง แจ่วข้อยใส่ปลาแดกนะพี่น้อง แจ่วหวานใส่ปลาแดก สูตรแซ่บ กรอบ กัดบาดเดียวแตกกันเลย กินบักส้มช่วงแลงๆ ครับ อ่างอีกก่อน คนมักอ่าง ว่าเฮ็ดแจ่วบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง มันนะ ปุ่มงามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้าวโพดทั้งนั้น มา ทีแรกดกคักเด้พี่น้อง มันล้มบัดทีนี้ โลนเบิด บักม่วงน้อย แซ่บอย่าบอกใคร เอาไปตำแจ่วก็ได้ ข้อยเด็ดออกก่อนนะพี่น้อง นี่มันถืกแจ่ว เหลือนี่ก็สิไปตำแจ่วปลาแดกนะพี่น้อง มาหน่อยๆ บ่หายคิดถึง ส้มกะด้อกะเดี้ย เข็ดแข่ว เอา คำสุดท้ายพี่น้อง ที่เหลือตำแจ่วปลาแดกพี่น้อง ตำใส่ปลาแห้งก็ได้ แซ่บคือกัน มันหอมบักม่วงนี่ มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับ หน่อยๆ หน่อยๆ เค็มๆ นะครับ มาเนี่ยกินแนวส้มสู่เบิ่งนะครับ มื้อนี้บ่ได้กินข้าวนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อำลาพาจาก พ้อกันคลิปหน้านะครับ ฮักพี่ฮักน้องคือเก่านะครับ บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีครับ